วันนี้นี่มาสมัครมาตรา สี่สิบ ด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่สมัครค่ะเพราะว่าพี่
แล้ววันนี้นี่คือมีมาตราอะไรอยู่แล้วคะ
เอ่อมาตราที่บริษัทก็ทำอ่ะมาตราสามสิบสามใช่ไหมเออพี่
อ๋อมาตราสามสิบสามเป็นไงบ้างคะมาตราสามสิบสาม
เออ ก็โอเคนะเพราะว่าพี่คลอดก็ได้ลูกชายได้สองคนแล้วอืมได้สองคนเลย
ค่ะค่ะแล้วทีนี้นี่คือคิดว่ามันจะช่วยเราในด้านไหนบ้างเวลาเข้ามาเป็นผู้ประกันตนแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ ก็ดีนะคะช่วยทุกทุกด้านเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรอย่างเงี้ย
ปกตินี่ไปโรงพยาบาลนี่ใช้ประกันสังคม
ก็ ใช้ประกันสังคมที่โรงพยาบาลวชิระ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็พอดีพี่ใช้มานานแล้วก็โอเคนะ
ประกันสังคมก็ให้การคุ้มครองแล้วนะครับสนใจนะครับก็ติดต่อจากสำนักงานประกันสังคมนะครับ เรารับคนประกัน
สนใจไปสมัครได้เลยนะคะ ที่
นะครับ
สมัครมาตรา สี่สิบ มาตั้งแต่แรกเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างเราได้มีการใช้สิทธิประโยชน์ยังไงบ้างหรือเปล่า
ก็ยังไม่ได้ใช้ค่ะ แต่ว่าถ้ามีใช้ก็จะรีบใช้ทันทีเลยค่ะ ก็คิดว่าจะน่าจะส่งผลดีนะคะ เพราะอย่างถ้าเกิดกรณีอย่างสมมติว่าเราไม่อยู่เงี้ยเราจากไปแล้วก็อย่างน้อยก็มี อ่าค่าใช้จ่ายมีเงินออมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรายังอยู่ก็ยังมีเงินออม แต่ถ้าเกิดว่าเราจากไปก็ลูกก็อ่าจะได้ไม่เดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ อันนี้นี่คือคนในครอบครัวมีการสมัครมาตราอื่นๆบ้างไหมคะ
อ๋อมีลูกสาวทำงานเขาก็ใช้ประกันสังคมของเขาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็แฟนก็เจ็บมาสิบเจ็ดปีก็มาตราสามสามค่ะ ก็โอเค ตอนนี้ทุพพลภาพนะคะ
อืมค่ะสิบเจ็ดปีนี่คือเราใช้สิทธิประกันสังคมมาตลอด
ใช่ค่ะ ตลอดเลยค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะสะดวกไหม
ค่ะก็สะดวกค่ะ เจ้าหน้าที่ก็โอเคนะคะนะคะ ค่ะ
เรา นะครับตลอดจนในเรื่อง อาจจะมีประกันสังคมนะครับไม่ต้องเป็นพนักงานบริษัทไม่ได้เป็นลูกจ้างของใครนะครับวันนี้อาชีพอิสระก็มีประกันสังคมได้ นอกจากนั้นแล้วนะครับนอกจากสิทธิประโยชน์ดีๆแล้วสมัครตรงนี้ไว้นะครับเวลาเดินตลาดนัดนะครับไม่ต้องใช้ถุงพลาสติกนะครับแล้วนะครับสิ่งที่น้องที่ประกอบอาชีพอิสระนะแสดงบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงมากเลยนะครับ สนอกสนใจนะครับสำหรับพี่น้องนะมีอาชีพอิสระครับสิทธิประโยชน์ของสี่กรณีด้วยกันนะครับจ่ายเดือนละหนึ่งร้อยบาทนะครับพี่น้องจะได้สิทธิ์ในเรื่องของ
ค่ะปกตินี่ทางประกันสังคมนี่ลงพื้นที่เอ่อ
สำหรับพี่น้องที่สนใจครับ
เขตพื้นที่สองค่ะ ลงชุมชนด้วยค่ะแล้วก็ตลาดนัดนะคะ
ตลอดจนพ่อค้าแม่ขายนะครับ พี่น้องที่ประกอบอาชีพอิสระนะครับอยากจะ
ค่ะลงหลายที่ค่ะ ค่ะ
เอ่อเดือนหนึ่งเนี่ยเราลงตั้งจุดตัวและตั้งจุดรับสมัครกี่ครั้งคะหรือว่า
มีประกันสังคมนะครับอยากจะมีประกันสังคมก็ขอเรียนเชิญนะครับวันนี้ เรามาให้บริการถึงที่แล้วนะครับเรามาให้บริการถึงที่แล้ว
แล้วแต่ค่ะแล้วแต่ถ้าเผื่อมีประธานชุมชนมาติดต่อเราก็ออกไปเลยค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ โดยที่ไม่มีกำหนดว่าจะเออวันไหนเราออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
ที่ลงพื้นที่มาเนี่ยค่ะเรามีการอธิบายหรือว่าบอกในเรื่องของประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับยังไงบ้างคะในมาตราสี่สิบ
ร้อยครับ
เออก็บอกสิทธิประโยชน์ว่าคุณจะได้รับอะไรแล้วก็คือเออบัตรทองใช้ควบคู่กับบัตรทองก็ได้บัตรทองของคุณไม่ได้เสียไปไหนค่ะก็คือไม่ได้เออ
ก็ขอเรียนเชิญนะครับสำหรับพี่น้องนะครับที่เป็นพ่อค้าแม่ขายที่ประกอบอาชีพอิสระหรือท่านใดที่
ไม่ได้แบบ
รับคนมาทำงานที่บ้านนะครับอยากจะมีหลักประกันของเขานะครับอยากจะมีหลักประกันให้เขาก็ขอเรียนเชิญ
คือไม่ได้ไม่ได้สละสิทธิ์ตรงบัตรทองไปค่ะ ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นนะคะมาตรา
ครับ
สี่สิบ เนี่ยค่ะในส่วนของผู้ประกันตนแล้วเนี่ยเขาจะได้รับสิทธิประโยชน์อะไรบ้างคะหลักๆเมื่อมาสมัคร
ก็คือจะได้รับกรณีเอ่อกรณีขาดรายได้แล้วก็ ทุพพลภาพเสียชีวิตแล้วก็ชราภาพค่ะทั้งสี่กรณีนะคะจะมีสองทางเลือกเราก็จะอธิบายให้ฟังว่ามันมีสองทางเลือกคือทางเลือกที่หนึ่งก็คือหนึ่งร้อยเราจัดเจ็ดสิบบาทนะคะจะคุ้มครองสามกรณีก็คือกรณีขาดรายได้ทุกทุพพลภาพเสียชีวิตนะคะถ้าเผื่อกรณีหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเราจ่ายร้อยหนึ่งนะคะแล้วก็อีกห้าสิบบาทเป็นเงินออมจะเป็นเงินออมในกรณีชราภาพก็คือมาขอคืนอายุหกสิบปีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าในส่วนของผู้ประกันตนที่ไม่ได้มีนายจ้างไม่ได้เข้าบริษัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อมาสมัครมาตรา สี่สิบ แล้วเนี่ยคุณพี่คิดว่าเขาจะได้รับสิทธิประโยชน์อะไรบ้างหรือว่ามีข้อดีไงกับเขาบ้าง
ก็คือข้อกรณีก็คือเหมือนกับเราสะสมเงินกรณีชราภาพด้วยอะค่ะค่ะ
ก็ได้มีเงินออมเก็บไว้ด้วย
ใช่ค่ะมีเงินออมเก็บไปด้วยนะคะแล้วก็คือเราจะออมให้ห้าสิบบาทแต่คือออมได้ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทต่อเดือนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็อยากจะให้ลองเชิญชวนค่ะประชาชนที่ยังไม่มีมาตราอะไรสมัครหรือว่าเข้ามาสมัครมาตรา
ใช่ค่ะก็คือจะชวนเชิญชวนของผู้ที่ทำงานอิสระหรือพวกพ่อค้าแม่ค้าพวกมอเตอร์ไซค์รับจ้างพวกที่แบบแท็กซี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่งานอิสระค่ะอยากได้ให้มีสิทธิตรงนี้ขึ้นมาค่ะ
ค่ะกว่าที่จะได้รับสิทธิ์เนี่ยค่ะต้องรอใช้เวลากี่เดือนคะที่
สามเดือนก็คือเกิดสิทธิ์แล้วค่ะกรณีของกรณีขาดรายได้นะคะถ้าเผื่อหกเดือนก็คือกรณีเสียชีวิตเลยค่ะ
ไทยนะครับ ขับวินมอเตอร์ไซค์รับการมาทำที่บ้านนะครับหรือรับคนมาทำงานที่บ้านเองนะครับอยากจะมีประกันสังคมตอนนี้สำนักงานประกันสังคมโดยกระทรวงแรงงานนะครับของรัฐบาลครับให้การคุ้มครองแล้วนะครับสนใจสอบถามเจ้าหน้าที่ได้นะครับเรารับสมัครกันนะครับอยู่บูธของเรา สมัครวันนี้นะครับเดือนละหนึ่งร้อยบาทก็เป็นเงินเก็บเงินออม ไว้คืนตอนที่น้องชรา ตั้งแต่ห้าร้อยบาทไปถึงหนึ่งพันบาทนะครับ สนับสนุนจากรัฐบาลนะครับไม่ใช่เอกชนนะครับ
Up on Melancholy Hill there's a plastic tree. Are you here with me? Just looking out on the day of another dream, where you can't get what you want, but you can get me. So let's set out to sea. 'Cause you are my medicine when you're close to me. When you're close to me.
ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับใครนะคะที่สนใจในการเข้ารับสมัครมาตรา สี่สิบ ค่ะ ก็สามารถสอบถามมาได้นะคะ ที่สำนักงานเขตประกันสังคมในแต่ละพื้นที่ หรือว่าทางสำนักงานเขตประกันสังคมเองค่ะ เขาก็จะมีการตั้งจุดนะคะ ในเรื่องของการรับสมัครมาตรา สี่สิบ ด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นหลักประกันค่ะ ในเรื่องของการรับบริการต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลหรือว่ามีเงินออมด้วยนะคะ ในอนาคตก็เพื่อที่จะเป็นสิทธิประโยชน์แก่ผู้ประกันตนเองค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ช่วงช็อปชมชิมก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ ส่วนครั้งหน้าจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนต้องรอติดตามชมค่ะสำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ
Another dream.
ขอบคุณคุณภาพิมลนะคะพาเราไปเที่ยวที่ตลาดนัดหน้าหมู่บ้านปูนซีเมนต์ไทย
ครับ
จริงๆ ชื่อชอบเอ่อชื่อช็อปชมชิม แต่ไม่เห็นว่าคุณภาพิมลจะแอบซื้อแอบชิมอะไร
แล้วก็ไม่มาบอกเรานะว่าจะไปที่ไหน
แต่จริงๆ แต่จริงๆหลังไมค์อ่ะดิฉันเห็นว่าหิ้วมาหลายถุงเหมือนกันแต่อาจจะไม่ไม่กล้าออกจอ
อ๋อเหรอ อ่า
นะคะเพราะว่าดูจากภาพที่คุณภาพิมลพาไปตลาดนี้ก็ของเยอะอยู่พอสมควรนะ
ครับ
นะคะน่าซื้ออยู่พอเดียว
เมื่อสักครู่คุณติยกรยังค้างอยู่
อ่ะใช่
นะฮะอ่า
เรื่องอาจจะปวดท้องแล้วหงาย
เรื่องของผู้หญิงก็เป็นอย่างนี้แหละ
หงายท้องตกเรือไปอย่างเงี้ยที่ฉันบอบบางไง
เออ
จะได้ไหมสำหรับกรณีของกองทุนเงินทดแทน
ครับ กลับกลับมานิดหนึ่งนะครับ
กลับมานิดหนึ่ง
ครับ
กลับมากลับมานิดหนึ่งก็คือหมายความว่า การพิจารณาเนี่ยก็ต้องดูใช่ไหมครับเช่นอย่างคุณติยากรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไปทำงานจริง
อืม
แต่ถ้าเป็นเรื่องกิน
อืม
เรื่องดื่ม
ครับ
และเป็นเหตุจาก อาหารเป็นพิษ
ค่ะ
นะครับหรือดื่มน้ำไม่สะอาด
อืม
อืม
นะครับ ในการวินิจฉัยเนี่ยเราถือว่าไม่ใช่จากเนื่องจากการทำงาน
ค่ะ อืมเฟ
อืม
เป็นเรื่องของไป
อะฟะไปกินของไม่ดี
เป็นเรื่องของประกันสังคม
<laughs> อ๋อได้เรื่องของการป่วย
อันนั้น ครับเป็นเรื่องของประกันสังคม
ต้องเข้า
อืม
นะครับ
โรงพยาบาลไป
แต่
ทางหงายท้องตกเรือไปอ่า
ถ้ากำลังปีน กำลังปีนแล้วมันลื่น
ค่ะ
อืม
อะไรยังไงเนี่ยครับหรือว่าหรือว่าพอดีอยู่ในเรือกำลังจะทาคิ้วหน่อยนึง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทาปากนิดนึง <laughs> เรือกระชากหัวปกไปโดนขอบเรืออย่างเงี้ย
อืม
อืม
อันนี้แหละเป็นเรื่องของการทำงานเป็นอุบัติเหตุ
อืมอื
อื
นะครับอันนี้เป็น
อืมอืมก็ต้องตีความ
ค่ะ
ต้องต้องตีความกันต้อง
อืม
ค่ะ
ตีความกัน
เรื่องของความสะเพร่าเรื่องของอุบัติเหตุ
ครับ ครับผมครับผม
เรื่องของความเฟอะฟะไปเลือกกินอะไรที่ไม่ถูกต้องนะคะ
เออ ใช่
ครับ
อาจจะเมื่อสักครู่ท่านโฆษกพูดถึงเรื่องดื่มที่ฉันขอถามแทนผู้ดำเนินรายการร่วมได้ไหม
ครับ
ไม่หรอกเอางี้เลย
อ่า
อาทิตย์พูด
ผมเจอ
ตรงๆเลย
ตรงๆก็ได้คุณน่ะ
ผมเจอมากับตัว
อ่าถามตรงๆเลย
ก็คือเสร็จงานเนี่ยแหละใช่ไหม
อ่า
ครับ
เราก็ไปสัมภาษณ์เอาเอาไม่ไม่เป็นนักข่าวก็แล้วกันไม่เป็นนักข่าวเป็นพนักงานบริษัท
อ่ะเลี้ยงแหล่งค่ะ อืม
อ่าไปทำงานไปติดต่อกับลูกค้าเสร็จอ่าเซ็นสัญญากันเรียบร้อยอ่าเลี้ยงรับรองลูกค้าหน่อยตอนเย็นๆเออประมาณนั้นแต่ว่าตอนกลับมาประสบอุบัติเหตุ
entertain แขก entertain ลูกค้าว่างั้น อืม
อันนี้เข้าไหมฮะ
หรือว่าระหว่าง
เออเอาเอาเอาเป็นเรื่องหนึ่งก่อนนะครับ
นั้น ค่ะ
เอ่อ ต้องดูลักษณะของอาชีพ
ฮะ
นะครับว่า ท่านเป็นตัวแทนของบริษัท
ค่ะ
ครับ
ไปเอ่อเซ็นสัญญากับลูกค้า
อ่าจัดเลี้ยง
อ่า
นะครับ
ลูกค้า
จัดเลี้ยงลูกค้ายิ่งดีใหญ่เลยนะครับ
ค่ะ
ในระหว่างเดินทางไป
ฮะ
เดินทางกลับ
อืม
มาที่บริษัท
ค่ะ
แล้วเกิดเหตุ นะครับอันนี้ถือว่าเนื่องในจากการทำงาน
ค่ะ
อ่า
แน่นอน
อ่าเพราะว่าบริษัทสั่งไป
หรือ ในระหว่างการเจรจางาน
ค่ะ
ครับ
ในไม่ว่าจะเป็นการนั่งดื่มหรือหรือทานกัน
อืม
ฮะ
นะครับอันนี้เดี๋ยวคำว่าดื่มเนี่ยเดี๋ยววงเล็บไปนิดนึงแล้วเดี๋ยวเรากลับ
ค่ะ
ฮะ
มาคุยกันนะครับระหว่างทานอาหารแล้วเกิด โต๊ะข้างๆเขามีเรื่องมีราวกัน
อืมอืม
อืม
หรืออะไร
ค่ะ
มาเกิดเหตุกับเราเนี่ย
ค่ะ
ครับ
การตีความควรจะตีความว่าเนื่องจากการทำงาน
เพราะว่าเขากำลังอยู่ระหว่าง
อืม
อยู่ระหว่างการทำงาน
ปฏิบัติภารกิจ นายสั่งให้เขาไป
กรณี
ของบริษัทใช่
อ่ะ
กรณีที่บริษัทไม่ได้บอกให้ไปกินเลี้ยงแต่ว่าเป็นผลงานของตัวพนักงานเองที่จะอยากรับรองเองบอกไหนๆโอ้โหท่านช่วยมาเดี๋ยวไปทานข้าวกันหน่อยแล้วก็มีสุราอันนี้ อันนี้ต้องขึ้นกับบริษัทหรือเปล่าฮะว่าจะต้องตีความว่า นอกเหนือจาก
ทำนอกเหนือคำสั่ง
นอกเหนือจากงานหรือเปล่า
อืมหรือเปล่า
อ่านี่คำนี้คำนี้นี่ตรงเลยนะครับนะครับว่า
อืม อืม
นอกเหนือจากคำสั่งหรือเปล่า
อืมแค่ให้ไปเซ็นทะลึ่งพาเขาไปเลี้ยงด้วย
ใช่ไหมครับ ซึ่งซึ่งถ้าถ้าถ้าเป็นผม
ถ้ามันจะไม่เป็นผลงานเราอยากรับรอง
ถ้าเป็นผมถ้าสมมติถ้าเป็นผมนะ
ค่ะ
ฮะ
แล้วผมเป็นพิจารณาเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
ผมจะถามว่าใบเสร็จที่ท่านได้เนี่ย
ค่ะ
นะครับ
เบิกได้ไหม
เบิกได้มามาเบิกบริษัทได้ไหม
อ่า
อ่า
อืม
ถ้าบริษัทยอมให้เบิก
ค่ะ
ถือว่าเนื่องในทำงาน
ถือว่าบริษัทรับรองแล้ว
อืมอืม
รับรอง
อืม
อืม
แต่ถ้าเบิกไม่ได้
ครับ
ตัดขาดไปแล้วเป็นเรื่องส่วนตัว
อืม
อ่า
จะพาใครหรืออะไรก็ไม่เกี่ยว
พอถือว่า อืม
อืม
พอคุณ
ใช่
อืม
นอกเหนือคำสั่ง
ไหมครับ ต้องเหนือคำสั่ง
อืม
โอ้โห
ใช่ไหมครับ
ก็
รายละเอียดก็มีอยู่
ถูกครับ คราวนี้ว่ากลับมา
แต่ว่าถ้าแต่ว่าถ้าเป็น ลูกจ้างอย่างเราไม่พอใจเราบอกว่ามันมันอยู่ในเกี่ยวข้องกับเกี่ยวเนื่องกับงานอยู่จะจะทำยังไงต่อ
อุทธรณ์ได้ไหม เขามีเลี้ยงแล้วจะได้หรือเปล่าสัญญานี้อ่า
เอาเริ่มแรกตะกี้ที่บอกนะครับเจ้าหน้าที่เขาวินิจฉัยแบบนั้น
ค่ะ
ครับ
อืม
ท่านก็ อุทธรณ์มาที่สำนักงานเขตพื้นที่
ค่ะ
อืม
ซึ่งก็จะส่งเรื่องมาที่คณะกรรมการ
ครับ
คณะกรรมการก็จะให้อนุกรรมการอุทธรณ์
อืม
กรณีกฎหมายกรณีทั่วไปเนี่ยเป็นคนดู
ครับ
ดูเสร็จแล้ว เขาก็จะหาข้อมูลหา หาหลักกฎหมายหาอะไรทั้งหมดนะครับมีนักกฎหมายนักอะไรเสร็จแล้วก็
ค่ะ
ทำความเห็นส่งมาที่คณะกรรมการมาลงมติกันเขามาถกกันใหม่มาซ้ำซึ่ง
อืม อืม ครับ
ในคณะกรรมการเนี่ย หนึ่งก็มีตัวแทนฝ่ายนายจ้าง
ครับ
ค่ะ
อยู่สามคน ตัวแทนฝ่ายลูกจ้างอยู่สามคน
อืม
นะครับมีผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆเช่นกฎหมาย
อืม
ค่ะ
ในเรื่องรัฐศาสตร์ในเรื่อง
อืม
เอ่อการลงทุน
อัยการผู้พิพากษานักการอะไรกันอ๋อเหรอ
อะไร ผู้สาไม่มีอัยการผู้สาท่านไม่ได้ท่านจะต้องเป็นคนด่านสุดท้าย
อืม อ๋อ อ๋อท่านเป็น judgment ท่านเป็นผู้พิพากษาค่ะ
ด่านสุดท้าย แล้วก็ตัวตัวเลขาธิการเป็นประธานเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็จะมาคุยกันเรื่องนี้แล้วก็ลงมติในหลักของกฎหมายในหลักของความเป็นจริงข้อเท็จจริงหลายว่า
อืม
ครับ
เรื่องนี้เนื่องในจากการทำงานหรือไม่
หรือไม่ค่ะ
อืม
แล้วก็แจ้งให้ทราบ
อืม
พอแจ้งเสร็จเราก็ยังไม่พอใจนะ เราบอกเอ๊ะอย่างนี้ก็ยังไม่ค่อยถูกต้องนะ
ค่ะ
ก็
อืม
ขออุทธรณ์ฟ้องไปที่ศาลแรงงาน
ศาลแรงงาน
ครับ
แล้วศาลท่านก็จะเป็นคนดูละ
อืม
อืม
อันนี้ที่ศาลแรงงานก็มีสองขั้น
ค่ะ
ศาลชั้นต้นกับศาล
ค่ะ
ฎีกาแผนกแรงงาน
อืม ค่ะ
อืม
ก็สองสองศาลนี่
ค่ะ
ครับครับ
อืมฮะฮะ
รายละเอียดเยอะพอ
ครับ
ฮะ
สมควร
ครับผม
ครับ
พอจะเข้าใจไหมคะคุณโดมเรื่องดื่มนี่คุณสนใจมากเลยนะ
เข้าใจฮะเข้าใจฮะ
ครับ
ไม่ใช่มันเป็นปกติของ
เรื่องเลี้ยงเนี่ย
ครับ
ผู้ชายใช่ไหมถึงถึงเราไม่เราไม่ดื่มเนี่ยคนอื่นก็ดื่มเราก็ต้องไปอยู่ดี
ครับ
อืมอย่าเรียกว่าดื่มสิคะเขายัง
เออถูกไหม
ครับ
รณรงค์อยู่เรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์นะคะเป็น
ครับ
ครับ
ว่าเรื่องของการจัดเลี้ยงกันละกัน
อ่า
ครับ
อ่าจริงๆแล้วรายละเอียดยังมีอีกเยอะนะคะ
เอ่อ เรื่องเรื่องนี้เล่าให้ฟังสักเรื่องดีไหมครับ
ครับ
สั้นๆสักหนึ่งนาทีแล้วกัน
สั้นๆนะฮะ
ครับหนึ่งนาทีก็ก็เอ่อมี ธนาคารหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ส่งเจ้าหน้าที่ไปร่วมในงานเลี้ยงของสังสรรค์ของศิษย์เก่าโรงเรียนหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ที่ต่างจังหวัด
ค่ะ อืม
ครับ
แล้วไปแนะนำ
ค่ะ
ไปแนะนำบัตร
นำผลิตภัณฑ์ของ
เอ่ออะไร
อ่าบัตรเครดิตไป
ผลิตภัณฑ์บัตรเครดิตของธนาคาร
ธนาคาร อ่าค่ะ
อ่า
ในระหว่างนั้นแนะนำแนะนำเนี่ยก็เอ่อเกิดหัวใจวายชก
อืม
ช็อกล้มลงไปเ
อืม
ค่ะ
สียชีวิต
ค่ะ
แล้วก็ทำเรื่องทำราวกันว่านี้ตายเนื่องจากการทำงานหรือไม่เนื่องจากทำงาน
อ๋อถ้าหัวใจวายเหมือนเป็นเมื่อสักครู่ท่านบอกพยาธิสภาพร่างกายป่วยไหม
แต่สุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
คณะกรรมการเราให้
อืม
ให้เพราะอะไรเพราะคุณอยู่ระหว่าง
อืม
กำลังโฆษณาคามืออยู่
อภิปราย ค่ะ
อืม
เลย
ใช่ไหมครับเพราะว่า
อืมอืมอืม
ดูซะแล้วว่า คุณ ถ้าคุณไม่ได้เครียดจากการทำงานจากการเดินทางคุณอาจจะไม่ได้หัวใจวาย
อืม
ครับ
อืม
คณะกรรมการก็ลงมติให้ไปในเรื่องนี้
อืมถ้าอยู่บ้านก็คงไม่เกิดเรื่องนี้อืม
อ่า
อยู่บ้านก็คงไม่เกิดเรื่องนี้
อืม
อืม
ก็นี่คือข้อเท็จจริงที่ที่ยกมาเป็นตัวอย่างให้ฟังเรื่องหนึ่ง
อืมอืม
นะคะนะคะรายละเอียดต่างๆเหล่านี้เดี๋ยวอาจจะต้องยกย่อหรือว่ามีต่อตอนสอง
ครับ
นะคะให้ท่านยกเคสแบบนี้แหละตัวอย่างแบบนี้มาเล่าสู่กันฟัง
ได้ครับยินดี
ขออนุญาตงัดท่านที่หน้าจอแบบนี้เลยว่าเดี๋ยวครั้งหน้ามาคุยกันต่อ
ครับ ยินดีเลยครับ
ครับสนุกฮะ
นะคะ
มีเรื่อง
สนุกนะคะ
มีเรื่องเรื่องสนุกสนุกเล่าให้ฟังเยอะพอสมควร
นะคะเพราะว่าท่านเป็นอยู่ในคณะกรรมการกองทุนเงินทดแทนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะขอบคุณคุณประสิทธิ์จงอัศยากุลนะคะท่านโฆษกคณะกรรมการกองทุนเงินทดแทนค่ะ
นะครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
นะคะเดี๋ยวรอบหน้ามาคุยกันต่อนะคะสำหรับวันนี้เวลาของสถานีประกันสังคมหมดแล้วนะคะดิฉันติยากรคุณโดมและท่านโฆษกลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ